จ้าพ่อจ๋าสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อมื้อนี้เป็นจั่งใดฮานอยเฮา
ฮานอยก็เบิ้ลหลากลากเอารถ
เอ้ยเนาะ มื้อนี้เขาล็อกเอาคักอีหลีเด้
9900อากลากเลย
มาลาวอีกก็เบิ้ลอีก
ลาวก็เบิ้ลอีกตายแค่ได้เลย
โอ้ย สลบทุกอาจารย์เลย สายด่วนกับหนูก็มีแต่23กับ3443
มันสามต้นหลายผมว่ามันที่สงสัยเบิ้ลสามซะเนาะเบิ้ลอีหลี
โอ้ยหรุ่นละกันไว้โลดเฮาบ่กันไว้เสียยึกเลย
มันเบิ้ลมันเป็นที่ละเลขยังคือกันน่ะ
จ้า โอ้เสียหายหลายแสนเลย
น้อยก็บ่เข้าสองน้อย
เออเข้าสองน้อย สองน้อย
ลาวก็บ่เข้า
เออ
บ่เที่ยวบ่ได้บ่สิได้บ่อดว่านละ
ลาวเข้าตั้งแต่ตัวระวังเลขล่าง ล่างทั้งสปป.ลาว99
น้อยก็เก้าเก้าไปเบิดเจ้ารถ
แม่น คิดว่าอยู่มันเบิ่นมันคือเบิ่นหลายปานนี้สิบ่เบิ่นมาลาวบ่ว่า เบิ่นอีหลี เอาไปต่อ ไปต่อพ่อเฮา
แก้ไหมแก้ไหม
เออมือใหม่แก้ใหม่ถอนตัว ของธรรมดาค่ะท่านผู้ชมค่ะจังซี่ล่ะ ตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาคือจังคือมันสิยากแต่มันก็ง่าย เฮาว่าง่ายมันผันยากประมาณนี้ ตัวเลขแนวทางเอาพอฮานอยเลขหลักเป็นตัวใดเฮาว่านี่
3 4 5 6 7
3 4 5 6 7ตัวประกบ8 9 0 1 2โอ้ยเลขฮานอยเขาก็ล็อกเอาคักๆแน่นอนอีหลี38 39 30 31 32 48 49 40 41 42 58 59 50 51 52 68 69 60 61 62 78 79 70 71 72เลขวินตัวใดพ่อ
61340
61340ระวัง 6 กับ 1ขออนุญาตทบทวนตัวเลขนะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมมื้ออื่นนะคะท่านผู้ชมขาฮานอย หรือเลขครอบจักรวาลตั้งแต่พุ่นละตี 5:30จนฮอด6 ทุ่ม มื้อนี้เข้าบ่ดีเพราะว่าเลขเบิ้ลหลายคันเลขเบิ้ลหลายสิประมาณนี้ เลขเบิ้ลหลายสิเป็น มันมา75กับ75คือกันคักเนาะพ่อเนาะโอ้ย โพดพ่อ เอาท่านผู้ชมขามื้ออื่นเอาใหม่แก้ใหม่แก้มือใหม่มื้ออื่นนี่ เลขหลัก3 4 5 6 7ตัวประกบ8 9 0 1 2ประกบคู่บนล่างนะคะ38 39 30 31 32 48 49 40 41 42 58 59 50 51 52 68 69 60 61 62 78 79 70 71 72เลขวิน61340ตัวระวัง6กับ1อันนี้คือตัวเลขแนวทางฮานอยสำหรับมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC บ่ตัวเลขแนวทางเฮา
ครับมื้อนี้ขาดทุนยับเยิน ทั้งเหล้า ทั้งน้อย
มื้อนี้ มื้อนี้เว้าแรงบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
แห้งว่าได้ดอกมื้อนี้ เป็นน้อยกับเบิ่นหลายเข้าเข้าศูนย์ศูนย์ไป
เฮ้
เหล้าก็ไปสามสามไปอีก
ย อืม
เอาไปว่าสนุกไปเลยว่าสนุก บ่เหลียวหลังเลยว่าสนุก วันหน้าแกไม่เข้าแหละไม่ไหนก็ได้แต่ละไว้ความพยายามเหล้าก็ได้น้อยมัน ก็ไปมือหนึ่งมือรุ่นก็มาดอกน้อยแก่ขึ้นได้เร็ว จังซี่เรากันคำนวณคักว่าได้มันก็หลุดกันมาเบิ่น อยู่สิละหยังก็กันล่ะกันเบิ่นเรียกหยังก็ยอมได้เลยล่ะกันว่าเบิ่น
แม่น
คันบ่เบิ่นก็พอลุ้นอยู่ เหล้าคือกันน้อยคือกันล่ะคันเบิ่นไปใหญ่เลยล่ะ มันก็แค่ไม่ก็ได้ดอกว่ายากเอาขึ้นทันทีเลยมื้ออื่นเหล้าโอนน้อยนี่ เอาขึ้นเหล้าก็จะเอาขึ้นอยู่ดอกงวดหน้าก็ได้ขึ้นดอกเหล้านั่น
แม่นพ่อแม่น
มื้อนี้มัน ผมยังเคยได้ว่าอยู่ว่ามันเข้าปั๊บก็หลุดปั๊บไปคือเก่าล่ะก็ยังเคยได้ว่าอยู่จะไปเสียมันปานนั้นบ่ได้เสียมันปานนั้นที่ผมก็ได้ ยามเจียวบ่ได้ยามสิได้บ่เอาวัดบ้านล่ะ มันโศกว่าท่านมีพระท่านโศกว่าท่านเขา มันต้องมีมื้อหนึ่งมีสักวันละวะมันต้องได้ ครับคำแนะนำก็มีเท่านั้นล่ะ
จ้าพ่อเอาก็ขอกราบขอบคุณพ่อหลายๆ ให้ตัวเลขแนวทางมา สำหรับตัวเลขแนวทางขอบจักรวาลเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลาวพัฒนาเป็นจั่งใดพ่อ
น่าก็เอาของเข้าไว้สักคนก็ได้
โอ้ลาวพัฒนาคร่าวๆไปก่อนก็ได้ตีเดี๋ยวโทรหาใหม่ค่ะว่าซั่น
ครับ
จ้าจ้าเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางไปพิจารณาไปคัดกรองนะคะ อย่าลืมแชร์ออกไปนะคะท่านผู้ชมค่ะแชร์ออกไปพ่อแม่พี่น้องเฮามาจากตัวเลขแนวทางนำกัน ได้มาฝึกสมองประลองปัญญานำกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม บ่เข้ามื้อนี้มื้ออื่นมาปรับโหลดนะคะ ลาวพัฒนาคือกันบ่ได้อยู่โดนนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนก็ขอ ให้สนับสนุนโดยการแชร์ออกไปนะคะ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันหลุดงวดนี้งวดหน้าเฮาเอาคืนใหม่ก็ได้เนาะค่ะเนาะเอาพิจารณามึงตามความเหมาะสมค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ